ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ ที่กำลังรับชมอยู่ทาง ธรรมนำโลกทีวีในขณะนี้ ขณะนี้อยู่ที่วัดพรหมวงศารามกรุงเทพมหานคร เป็นวันคล้าย วันมรณภาพ วันครบรอบนะไม่ใช่วันแต่วันครบรอบวันมรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชปริยัติกิจ ผล ผลิตธมโมหนึ่งปีนะหนึ่งปีก็วันนี้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายในส่วนของภาคคณะสงฆ์ วัดพรหมวงศารามและ วัดในเขตการปกครองคณะสงฆ์เขตพญาไท รวมทั้งสาธุชนทุกคนทุกท่านที่เป็นศิษยานุศิษย์ก็ร่วมกันรำลึกนึกถึง พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครบรอบหนึ่งปี นอกจากจะได้ทำบุญทักษิณานุปทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ เป็นการฉลอง รูปหล่อรูปเหมือนนะรูปเหมือนหลวงพ่อซึ่งซึ่งคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้จัดทำญาติโยมหลายคนหลายท่านก็ได้ร่วมกันในพิธีหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมซึ่งวันนั้นเป็นวันคล้ายวันเกิด หลวงพ่อแต่วันนี้เป็นวันครบรอบนะวันมรณภาพ หนึ่งปีเต็มก็มีงานในช่วงภาคเช้ากราบอาราธนาพระสงฆ์ พระมหาเถระจากวัดต่างๆในกรุงเทพมหานครมารับทักษิณานุปทานเป็นเนื้อนาบุญให้กับ ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็ ขอเชิญชวนนะเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ มาร่วมในพิธีการทักษิณานุปทานในวันนี้ มีพระสงฆ์ที่จะมาร่วมเป็นเนื้อนาบุญเพื่อจะบำเพ็ญกุศลในวันนี้นะทั้งหมดประมาณ สองร้อยรูปด้วยกันนะจากวัดต่างๆและก็วัดพรหมวงศาราม ประมาณสักแปดสิบรูป เพราะฉะนั้นก็ท่านใดมีโอกาสมีเวลาก็เรียนเชิญเจริญพรได้นะตั้งแต่เช้าณเวลานี้นะประมาณประมาณแปดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงนู่นแหละเที่ยงนะก็จะเสร็จเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะเจริญพร